สวัสดีคุณครูทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมานะครับ เรียนรู้กับการเข้ากรอกคะแนนระบบ วัดผลและประเมินผลของปี 2024 นะครับ เป็นโปรแกรมวัดผลตัวใหม่ของฝ่ายวิชาการนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ ให้คุณครูนะครับเข้ามาที่หน้าเว็บ Big Data ของโรงเรียนนะครับ จากนั้นให้เลื่อนมาหานะครับ ช่องงานวัดผลและประเมินผลครับภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา2567 ครับ คลิกเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นนะครับจะเข้ามาสู่หน้างานวัดผลและประเมินผล ผ่านระบบบันทึกคะแนนของนักเรียนนะครับ ซึ่งหน้านี้เราจะเจออะไรเราจะเจอนะครับช่วงชั้นนะครับจะแบ่งเป็น 3 ช่วงชั้น คุณครูก็เลือกนะครับ ช่วงชั้นที่ตัวเองสอน อันนี้ผมขออนุญาตเลือกช่วงชั้นมัธยมศึกษาครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือด้านบนนะครับ จะเป็นระบบช่วงชั้นหรือว่าระดับชั้นที่คุณครูสอนเช่นเดียวกัน ให้คุณครูเลือกระดับชั้นที่คุณครูสอนนะครับ และด้านล่างนะครับ ตอนนี้ระบบเปิดให้ส่งไฟล์ PDF ปพ.5 แล้วนะครับ ช่วงเล้งเวลานะครับ ก็ไม่เกินวันที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับสำหรับคุณครูนะครับที่ ยังไม่ว่างหรือติดภารกิจต่างๆนะครับ สามารถกรอกคะแนนได้ช่วงนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในช่วงของระบบ ระดับชั้นนะครับ สมมุติคุณครูสอนนักเรียนชั้นม.1/1 นะครับ คุณครูก็คลิกเข้าไปเลย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ครับ หลังจากนั้นนะครับจะเข้ามาสู่ใน Drive นะครับ ซึ่งฝ่ายวิชาการเองเนี่ยก็ จะใช้ Google Sheet นะครับ ซึ่งเราได้รับ ใช้ฟรีจาก Google นะครับ ก็เลยนำตัวนี้เข้ามาใช้จัดการระบบเพื่อให้คุณครูได้เข้ามากรอกคะแนนได้แบบง่ายด้วย เพราะว่าคุณครูก็จะคุ้นชินกับโปรแกรม Microsoft Excel อยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอเข้ามาหน้าระดับชั้นม.1/1 นะครับ คุณครูก็เลือกนะครับ วิชาที่คุณครูสอนได้เลยนะครับ ในทั้งนี้นะครับ การตั้งชื่อนะครับ ระบบจะตั้งชื่อทางฝ่ายวิชาการเนี่ยจะตั้งชื่อเป็นม.1/1 ตามด้วยปพ.5 ตามด้วยรหัสวิชานะครับ และตามด้วยชื่อวิชานะครับ ในหน้านี้นะครับ คุณครูจะ ไม่สามารถที่จะคัดลอกทำสำเนาเองได้นะครับ จะต้องเป็นเจ้าของนั่นคือเป็นนิคม 8 Big Data เท่านั้นทำไมล่ะครับ เพราะว่าทางฝ่ายวิชาการได้ฟิกนะครับโค้ดเพื่อที่จะลิงก์ทุกหน้าตรงนี้ไปที่ปพ.6 ด้วยนะครับ สมมติคุณครูเลือกนะครับ รายวิชาผมขออนุญาตวิชาวิทยาศาสตร์ก็แล้วกันนะครับ คุณครูเลือกวิชาวิทยาศาสตร์ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะครับ พอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเข้ามาสู่ หน้าโปรแกรมนะครับ หน้าภาพรวมตัวนี้นะครับ คุณครูจะต้องแก้ไขให้เป็นวิชาของคุณครูเอง จะมีทั้งหมด 7 จุดด้วยกันนะครับ ซึ่งจะต้องตรวจสอบทุกครั้งในการที่จะลงคะแนนนักเรียนนั่นเองนะครับ เรามาดูจุดที่ 1 เลยครับ นั่นก็คือระดับชั้น ระดับชั้นตรงนี้นะครับ จะเป็นค่า default หรือว่าค่าเริ่มต้นให้คุณครูอยู่แล้วนะ ฝ่ายวิชาการได้บันทึกระดับชั้นพร้อมกับรายชื่อนักเรียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูจุดที่ 2 นั่นก็คือตรงนี้เป็นค่าน้ำหนักหน่วยกิตนั่นเอง ถ้าเป็นระดับชั้นประถมศึกษา ตรงนี้จะเป็นจำนวนชั่วโมงนะครับ ในการสอนใน 1 ภาคเรียนนั่นเองนะครับ หนูก็สามารถเลือกจำนวนหน่วยกิตของคุณครูได้เลยที่สอนนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คืออัตราส่วนคะแนนนะครับ อัตราส่วนคะแนนก็จะมีระหว่างภาค กลางภาค แล้วก็ปลายภาคเรียนนะครับ ที่ทางฝ่ายวิชาการให้ 3 ช่องก็คือว่าบางวิชาเนี่ยก็จะมีสอบกลางภาคด้วยใช่ไหมครับ แต่สำหรับวิชาไหนที่ไม่มีสอบกลางภาคนะครับ คุณครูก็สามารถเกลี่ยคะแนนเก็บ หรือว่าคะแนนเก็บระหว่างภาคนะครับ หรือว่าหลังกลางภาคมาใส่ได้เลย ส่วนค่าตรงนี้นะครับ คุณครูดีไซน์ได้เลยนะครับ ว่าเราจะมีคะแนนเก็บระหว่างภาคเท่าไหร่ กลางภาคเท่าไหร่ หรือจะเป็นปลายภาคเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับทางฝ่ายวิชาการให้ ดีไซน์ create ได้เลยนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะครับ เมื่อคุณครูนะครับใส่อัตราส่วนคะแนนเรียบร้อยแล้ว ในส่วนที่ 4 ก็คือกลุ่มสาระการเรียนรู้ครับ คุณครูก็เลือกกลุ่มสาระการเรียนรู้กับรายวิชาของคุณครูได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาใส่ชื่อวิชาของคุณครูได้เลยนะครับ ชื่อวิชาตรงนี้นะครับใส่เป็น default มาให้แล้ว แต่บางไฟล์อาจจะเป็นวิชาอื่นที่ไม่ใช่ของคุณครูนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นชื่อวิชาคุณครูได้เลยนะครับ สามารถ recheck ตรงไหน คุณครูมา recheck ตรงด้านบนซ้ายสุดตรงนี้นะครับ จะมีชื่อไฟล์อยู่ คุณครูสามารถ Copy รหัสวิชา Copy ชื่อวิชามาใส่ตรงนี้ได้เลย ในส่วนตรงนี้รหัสวิชาคุณครูจะต้องเอามาใส่ในวงเล็บนะครับ ตามตัวอย่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจุดที่ 5 ก็คือสมรรถนะหลัก สมรรถนะหลักตรงนี้จะเป็นสมรรถนะที่กลุ่มสาระเรียนรู้ของคุณครูนะครับ ได้เป็นเจ้าภาพในการประเมินสมรรถนะของผู้เรียน ถ้าคุณครูไม่ทราบเรานะครับ มีตัวอย่างให้ตรงนี้นะครับว่า สมรรถนะหลักของกลุ่มสาระวิชาเราหรือวิชาเราเนี่ยใช้อะไรในการวัดนะครับ คุณครูก็มาดูตรงสมรรถนะหลักตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้เลยด้านบนไปด้านล่างนะครับ จากนั้นก็มาเลือกให้ตรงกับสมรรถนะที่เราใช้ในการประเมินนักเรียนนั่นเองนะครับ ในหน้านี้จะมีภาพรวมของการกระจายเกรดแล้วค่าเฉลี่ยของในการเก็บคะแนนของคุณครูในรายวิชาของคุณครูนะครับจำนวนการตัดเกรดจำนวนนักเรียนที่ได้เกรด 4 เท่าไรให้ร0มสหรือเกรดตั้งแต่ 0 ถึง 4 นั่นเองนะครับทีนี้จุดที่ 6 และจุดที่ 7 นะครับคุณครูเลื่อนลงมาดูมุมซ้ายล่างนะครับจะมีสีส้มตรงนี้ครับมีส่วนที่ 1 2 3 ส่วนที่ 1 นะครับทางวิชาการใส่เป็นค่า default ให้แล้วนะครับเป็นค่าเริ่มต้นให้แล้วนะครับคุณครูจะต้องมาเปลี่ยนตรงไหนในส่วนที่ 6 และ 7 นั่นคือส่วนที่ 2 และ 3 นั่นเองนะครับส่วนที่ 2 ที่ 3 เป็นข้อมูลเดียวกันแต่จะต่างกันตรงที่มีวงเล็บกับไม่มีวงเล็บนะครับ ในส่วนที่ 2 คุณครูนะครับครูประจำชั้นกับครูผู้สอนนะครับคุณครูใส่วงเล็บและเคาะ 1 ครั้งหัวท้ายแบบตัวอย่างเลยนะครับส่วนที่ 3 ครูประจำชั้นกับครูผู้สอนนะครับก็ไม่ต้องใส่วงเล็บนะครับใน2ส่วนนี้จะไปแสดงผลในหน้าของเกรดปพ.5 และปพ.6 ต่างกันนะครับ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วในหน้าภาพรวมนะครับในส่วนที่คุณครูจะต้องแก้ไขเป็นรายวิชาตัวเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปหน้าต่อไปได้เลยครับ ต่อไปนะครับในการใส่เกรดหรือว่าคะแนนนะครับในหน้าที่2นะครับ คุณครูนะครับมารีเช็คดูได้เลยเป็นชื่อวิชา ของตัวเองเก็บคะแนนเท่าไหร่นะครับเรามาดูในการที่จะกำหนดรายวิชาให้เราก่อนนะครับตรงนี้อาจถ้ามีค่าที่เป็น false นะครับคุณครูแจ้งฝ่าย ICT ได้เลยสั่งฝ่ายวิชาการเลยจะมาแก้โค้ดตัวนี้ให้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในการกรอกคะแนนของเราดีกว่า ในการกรอกคะแนนนะครับช่อง G และ H นะครับจะเป็นกลางภาคและปลายภาคเห็นไหมครับตรงนี้นะครับคุณครูเฉลี่ยคะแนนมาใส่ได้เลยนะครับถ้าบางรายวิชาไม่ได้สอบกลางภาคคุณครูสามารถเฉลี่ยคะแนนเก็บมาใส่ได้เลยในส่วนของตรงนี้นะครับทีนี้ในส่วนของคะแนนเก็บในหน่วยแต่ละบทนะครับคุณครูดูเห็นช่องสีเหลืองไหมครับคุณครูสามารถมากรอกนะครับ รายละเอียดนะครับในการเก็บอาจจะเป็นจิตพิสัยใบงานที่ 1 2 3 อย่างตัวอย่างของคุณครูสิริมาศนะครับของวิชาวิทยาศาสตร์แล้วช่องที่2นะครับที่เป็นสีอ่อนกว่าก็คือใส่จำนวนคะแนนเต็มที่คุณครูเก็บคะแนนได้เลยนะครับแล้วคุณครูลองมาดูนะครับค่าเฉลี่ยในช่อง E นะครับตรงนี้จะรวมคะแนนให้ว่าคะแนนเก็บรวมกับสอบกลางภาคและปลายภาคแล้ว มีคะแนนเก็บทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็คือ100คะแนนคุณครูพยายามเฉลี่ยให้เป็น100นะครับแต่ถ้าคุณครูเก็บมากกว่า100ได้ไหมเก็บได้เหมือนกันระบบนะครับจะประมวลผลให้เป็นค่าเฉลี่ยจะนำมาหารให้เป็น 100% เหมือนเดิม ระบบตัวนี้นะครับจะแปลงผลสมรรถนะให้กับ นักเรียนในรายวิชาเราเลยนะครับ แล้วก็จะไปแสดงในสมรรถนะหลัก ซึ่งตัวนี้จะเป็นรายวิชาจะไม่เกี่ยวกับ สมรรถนะพื้นฐานและสมรรถนะหลักของกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ คุณครูก็กรอกคะแนนไปได้เลยนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนนะครับ คุณครูจะให้ติดรอ เห็นว่าเอ้ยคะแนนสูงอยู่ แต่ว่ายังไม่ส่งงาน อยากจะให้นักเรียนเนี่ยมาส่งงานในช่วงเปิดเทอม หรือในช่วงที่วิชาการให้แก้ติดตามศูนย์รอนะครับ คุณครูก็ไม่ต้องกรอกคะแนนลงไปนะครับ ระบบก็จะประมวลผลเป็นค่า default ให้ก็คือเป็นค่ารอให้นั่นเองนะครับ ในส่วนของเกรดตรงนี้นะครับ ง่ายๆนิดเดียว ผมเชื่อว่าคุณครูหลายท่านมีคะแนนเก็บเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วในส่วนสีม่วงตรงช่องที่ 5 นะครับ ตรงนี้จะเป็นคะแนนเฉลี่ยของชั้นเรียนนั่นเองนะครับ ที่ว่าจะนำไปเฉลี่ยว่าในแต่ละบทแต่ละหน่วยเนี่ยนักเรียนเก็บคะแนนแล้วเราให้คะแนนอยู่ที่ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นั่นเองครับ ในส่วนต่อไปเลยนะครับ รายงานเฉพาะบุคคลตรงนี้นะครับ เรา ยังไม่ต้องไปกรอกอะไรเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถมาดูคะแนนเฉลี่ยนักเรียนได้ว่า เอ๊ะ นักเรียนคนนี้นะครับ เรียนของเราไปแล้วเนี่ยได้คะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่ มีกราฟแสดง ว่าระดับ นักเรียนเนี่ยอยู่ของค่าเฉลี่ยของชั้นเรียน และนักเรียนรายบุคคลเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของชั้นเรียนของเรานะครับ ต่อไปเรื่องสมรรถนะอันนี้เลยสำคัญมากๆนะครับ ในการที่จะมาประเมินสมรรถนะของนักเรียนนะครับ ต้องขออนุญาตแบบนี้ครับอาจารย์ สมรรถนะตรงนี้นะครับ คุณครูนะครับให้เน้นอยู่ที่ด้านบน คุณครูสังเกตด้านบนสีแดงเลยนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนให้เราว่า อ๋อ วิชาเราเนี่ยสมรรถนะหลักคือสมรรถนะอะไรใช่ไหมครับ คุณครูก็มาตรงนี้ได้เลยครับ มาดูที่สมมติวิทยาศาสตร์ สมรรถนะหลักคือระบบธรรมชาติและวิทยาการที่ยั่งยืน คุณครูก็เลื่อนมาได้เลยครับ มาดูที่สมรรถนะตัวนี้ สมรรถนะไหน ที่คุณครูเห็นว่าเอ๊ะ เราสามารถประเมินได้มันเกี่ยวข้องกับวิชาของเราคุณครูก็ประเมินได้เลยนะครับ แต่ว่าเน้นสมรรถนะหลักนั่นเองก็คือ การอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติและวิทยาการที่ยั่งยืนนี่คือของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คุณครูก็มากรอกข้อมูลใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่านักเรียนจะอยู่ที่เราจะอยู่ที่เริ่มต้นกำลังพัฒนา สามารถและเหนือความคาดหวังนะครับ เกณฑ์ตรงนี้นะครับ คุณครู ไปดูที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ได้เลย เพราะว่าหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยได้นะครับมี Rubric Score ในการที่จะประเมินว่านักเรียนสามารถทำได้ เท่านี้จะได้ระดับไหนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ คุณครูสามารถมาใส่ตรงนี้หรือว่าดูในกลุ่มสาระได้เลยนะครับ ในส่วนของสมรรถนะพื้นฐานตัวอื่น คุณครูก็สามารถประเมินได้ แต่ถ้าคุณครูคิดว่านักเรียน อยู่ในค่าเริ่มต้น คุณครูก็ ไม่ต้องกรอกนะครับ ก็จะเป็นค่าเริ่มต้นให้นะครับ ว่านักเรียนเนี่ยสมรรถนะของเราสมรรถนะพื้นฐานเนี่ยก็คืออยู่เริ่มต้นนะครับ ถ้าใครมี ทักษะหรือว่าประเมินแล้วคุณครูเล็งเห็นว่าเขานะครับ สามารถ มีกำลังพัฒนาหรือสามารถหรือเหนือความคาดหวังในสมรรถนะอื่นๆเนี่ยคุณครูก็สามารถกรอกได้เลยนะครับแน่นอนระบบก็จะประมวลผลเป็นค่าเฉลี่ยให้แปลงผลออกมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของสมรรถนะก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มจากสมรรถนะหลักก็ได้แต่ว่าใน1ปีการศึกษาจะต้อง ประเมินอย่างน้อย3สมรรถนะนั่นเองและจะต้องผ่านสามารถด้วยนะครับ ต่อไปเลยนะครับคุณลักษณะอันพึงประสงค์อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับกับตัวโปรแกรมอันเก่าเนาะซึ่งตัวระบบตัวใหม่เนี่ยทางฝ่ายวิชาการเองก็พยายามที่จะให้คุณครูเนี่ยได้กรอกระบบแบบออนไลน์และที่สำคัญก็จะ ลดภาระงานในการที่จะรายงานผลนะครับของนักเรียนเนี่ยให้น้อยลงซึ่งทางโปรแกรมตัวใหม่ตัวนี้นะครับก็ลดการกรอกข้อมูลเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งก็จะช่วยคุณครูเนี่ย สามารถสะดวกสบายทำงานที่ไหนก็ได้นะครับในช่วงปิดเทอมเนาะทีนี้มาดูคุณลักษณะพึงประสงค์และการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนนะครับก็แน่นอนเลยก็อยู่ที่0ถึง3นะครับ0ก็คือไม่ผ่าน1ก็คือผ่าน2ก็คือดี3ก็คือระดับดีเยี่ยมนั่นเองคุณครูก็ใส่ได้เลยนะครับระบบก็จะประมวลผลให้ว่า อยู่ที่ระดับไหนนะครับรวมถึงการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนด้วยนะครับก็ประมวลผลกรอกเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ยากเนาะอันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับทีนี้มาในส่วนของหน้าสุดท้ายหน้า report ปพ.5 คือหน้าสุดท้ายเลยนะครับตัวนี้นะครับ ระบบอันนี้คุณครูไม่ต้องกรอกอะไรเลยนะครับคุณครูมาดูมา recheck ดูตรงไหนเป็นค่าดีเป็นค่าที่มัน error ไหมถ้าตรงไหน error อย่างตัวนี้เราในช่องเก็บคะแนนระหว่างเรียนใช่ไหมครับถ้ามันขึ้นตัว DIV ตัวนี้แสดงว่าตัวเนี้ยเราไม่ได้กรอกคะแนนเดี๋ยวทางระบบฝ่ายแอดมินนะครับจะมาแก้โค้ดตัวนี้ให้นะครับให้ครูแจ้งมาได้เลยทีนี้พอเรากรอกคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีอาค่าตัวนี้นะครับ ก็จะมา report เพื่อที่จะอัปโหลดงานส่งใช่ไหมครับคุณครูมาที่ไฟล์ได้เลยนะครับจากนั้นมาที่ดาวน์โหลดและเลือก PDF ครับ เลือก PDF จากนั้นนะครับมาเลือก พอดีกับหน้าครับ เลือกพอดีกับหน้าเลยนะครับจากนั้นนะครับมาที่ ส่งออกครับด้านบนนะครับส่งออกด้านบนได้เลย ไฟล์ก็จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ออกมาคุณครูไม่ต้องไปแก้ไขชื่ออะไรเลยนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูกลับมาที่ Big Data ของเราครับแล้วเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาระดับชั้นที่เรากรอกข้อมูลไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาที่ ส่งไฟล์ PDF ปพ5นะครับ เมื่อกี้สักครู่นี้เรามาที่ม.1/1 เนาะแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ ระบบก็จะลิงก์มาที่หน้า Drive ให้เรานะครับ คนที่เป็นเจ้าของ ตรงนี้นะครับเราก็คลิกขวาครับ จากนั้นอัปโหลดไฟล์ คลิกขวาพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะครับ หรือจะมากดบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีคำว่าบวกนะครับใหม่ จากนั้นเลือกคำว่าอัปโหลดไฟล์ครับ นี้ผมขออนุญาตคลิกขวานะครับ เลือกอัปโหลดไฟล์ จากนั้นมาที่ดาวน์โหลดครับ คุณครูจะเห็นว่าไฟล์เห็นไหมครับ มันจะมีชื่อที่เราดาวน์โหลดมาแล้วไม่ต้องไปแก้ไขชื่อหรือว่าลบอะไรออกนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องลิงก์ไปตามนั้นไปที่ปพ6นะครับ กด Open ครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดภายในกี่วินาทีก็เสร็จไฟล์วิชาวิทยาศาสตร์เราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ในการที่จะอัปโหลดไฟล์ปพ5ครับ แต่ถ้ามาถึงจุดนี้แล้วคุณครูยังนะครับไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ฝ่ายวิชาการของเรายินดีให้บริการและก็แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีในการบันทึกข้อมูลนะครับ เราจะพัฒนาแล้วก็ร่วมกันเดินนะครับ พัฒนาองค์กรแล้วก็ฝ่ายวิชาการของเราเพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนของเราไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ